สวัสดีครับ ผมนาย Thanarat RASRICHAI รหัสนิสิต 6611302573 วันนี้ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับผู้นำการเกษตรในใจที่ผมชื่นชอบนะครับ คุณโนแมน บอร์ลอก หรือว่าได้ฉายาว่าเป็น Father of the Green Revolution หรือการปฏิวัติเขียวครับ ส่วนเรื่องของคุณนอร์แมนเนี่ยจะเป็นยังไง เราไปฟังกันเลยครับ คุณนอร์แมน บอร์ลอกนะครับ ชื่อเต็มๆก็คือคุณนอร์แมน เออร์เนสต์ บอร์ลอก สัญชาติอเมริกันครับ คืออาชีพของคุณนอร์แมนเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์พืชนะครับ แล้วก็นักเกษตรศาสตร์ นักปรับปรุงพันธุ์พืชนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวอาชีพนี้จะส่งผลกับผลงานของคุณนอร์แมนยังไง เดี๋ยวเราจะไปฟังต่อครับ ส่วนแรงบันดาลใจของการสร้างผลงานของคุณนอร์แมนนะครับ ก็คือการเห็นความอดอยากในวัยเด็กทำให้สนใจแก้ไขปัญหาความมั่นคงทางอาหารครับ แนวคิดสำคัญก็คือการใช้วิทยาศาสตร์เพื่อแก้ปัญหาความอดอยากและความยากจน ซึ่งจะใช้วิทยาศาสตร์ยังไง เราไปดูกันเลยครับ ผลงานของคุณนอร์แมนนะครับ การปรับปรุงพันธุ์ข้าวสาลี การปรับปรุงพันธุ์ข้าวสาลีคือทำให้ข้าวสาลีเป็นข้าวสาลีพันธุ์ที่ดีขึ้นใช่ไหมครับ อย่างที่ผมบอกคือเขามีอาชีพเป็นนักวิทยาศาสตร์ แล้วก็มีจุดมุ่งหมายในการใช้วิทยาศาสตร์ เพื่อทำให้เกษตรกรรมเติบโตขึ้น คือเขาปรับปรุงพันธุ์ข้าวสาลีจากต้นสูงครับ ต้นสูงเนี่ยมีต้นสูงแล้วก็มีโรคราใช่ไหมครับ แล้วก็อัตราการเจริญเติบโตต่ำ พอเขาปรับปรุงเนี่ยก็ทำให้มันมีคุณสมบัติของการเป็นต้นข้าวสาลีต้นเตี้ย ลดการล้มในช่วงลมแรง แล้วก็ทนทานต่อโรคสนิมหรือว่า stem rust อัตราการเจริญเติบโตเร็ว แล้วก็ให้ผลผลิตที่สูงขึ้นกว่าเดิมครับ ผลลัพธ์ก็คือส่งผลให้ผลผลิตข้าวสาลีในเม็กซิโกเพิ่มขึ้นกว่า 3 เท่าครับ เม็กซิโกกลายเป็นประเทศส่งออกข้าวสาลีในปี 1963 เลยนะครับ จากผลงานการปรับปรุงพันธุ์ข้าวสาลีของคุณนอร์แมนครั้งนี้ นอกจากนั้นผลงานเด่นๆ ที่นอกจากปรับปรุงพันธุ์ข้าวสาลียังมีการเผยแพร่ความรู้ คุณนอร์แมนเนี่ยไม่เพียงแต่จะปรับปรุงพันธุ์ข้าวสาลีแล้วก็ปล่อยไป หรือว่าปรับปรุงพันธุ์ข้าวสาลีแล้วก็เก็บไว้คนเดียวยังไม่ใช่ครับ เขามีวิสัยทัศน์ในการแบ่งปันความรู้หรือว่าการเผยแพร่ความรู้ให้คนอื่นๆ เพื่อแก้ไขปัญหาความอดอยากอย่างแท้จริงครับ ก็คือเขามีโครงการฝึกอบรม by คุณนอร์แมนเนี่ยถ่ายทอดเทคโนโลยีการปรับปรุงพันธุ์ให้กับนักเกษตรกรจากประเทศต่างๆด้วยครับ ส่วนผลกระทบเชิงบวกจากผลงานของคุณนอร์แมนนะครับ ก็คือจากการปรับปรุงพันธุ์ข้าวสาลีไปทำให้การเพิ่มของผลผลิตเนี่ยเพิ่มขึ้น ข้าวสาลีในเอเชียเพิ่มขึ้น 2-3 เท่าในช่วงทศวรรษที่ 1960 ถึง 1970 ครับ แล้วก็ลดความอดอยาก คือช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เกิดวิกฤตความอดอยากใช่ไหมครับ ขาดแคลนอาหาร ก็พอได้รับการปรับปรุงพันธุ์ข้าวสาลีมาแล้วเนี่ย ก็ทำให้สามารถกำจัดวิกฤตนั้นได้ส่วนหนึ่ง ประชากรหลายล้านคนในเอเชีย แล้วก็ลาตินอเมริกามีอาหารเพียงพอครับจากการปรับปรุงพันธุ์ครั้งนั้น การเติบโตทางเศรษฐกิจก็ได้รับผลกระทบด้วยนะครับ เกษตรกรมีรายได้เนื่องจากผลผลิตที่ปลูกครั้งหนึ่งเนี่ยมันเพิ่มขึ้นจากเดิมใช่ไหมครับ ก็ทำให้มีรายได้มากขึ้นจากเดิม ก็ทำให้สามารถตั้งตัวได้อะไรอย่างนี้ครับ แล้วก็เศรษฐกิจในชนบทดีขึ้นก็คืออาจจะเป็นการช่วยงานกันในชนบทสร้างงานสร้างอาชีพในชนบทหมู่บ้านช่วยหมู่บ้านหรือว่าคนช่วยคนก็จะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นสังคมดีขึ้นแล้วก็รายได้ในชุมชนดีขึ้นครับ ส่วนการยอมรับและก็การได้รางวัลของคุณนอร์แมน บอร์ลอกนะครับในปี 1970 คุณนอร์แมนได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพโนเบลสาขาสันติภาพเนี่ยก็คือเป็นรางวัลที่ยกย่องบุคคลที่สามารถช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อนมนุษย์ หรือว่าส่งผลหรือคุณูปการที่ยิ่งใหญ่ต่อเพื่อนมนุษย์ครับ ก็คือคุณนอร์แมนได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ช่วยชีวิตมนุษย์นับพันล้านคนจากความอดอยากครับ ซึ่งไม่เกินจริงเลยครับ จากวลีนี้เขาได้ช่วยชีวิตจากความอดอยากจริงๆ ก็รางวัลต่อไปเป็น Presidential Medal of Freedom ในปี 1977 ครับ ก็คือหลังจากปี 1970 เนี่ย คุณนอร์แมนยังคงดำเนินการใช้ชีวิต แล้วก็ปรับปรุงพันธุ์หรือว่ามีการเผยแพร่ความรู้ต่อ ทำให้เป็นหนึ่งคนที่ได้รับสมญานามว่าเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาเกษตรกรรมอย่างยิ่งยอดนะครับ ก็เลยทำให้เขาได้รับรางวัล Presidential Medal of Freedom หรือว่าการยกย่องความทุ่มเทในการพัฒนาเกษตรกรรมครับ ในปี 1977 แล้วก็รางวัลสุดท้ายนะครับ Congressional Gold Medal คือเกียรติยศสูงสุดจากรัฐสภาสหรัฐอเมริกาครับ ในปี 2007 นะครับ แล้วก็ มี quote หนึ่งที่น่าสนใจจากคุณนอร์แมนนะครับ Food is the moral right of all who are born into this world แปลเป็นไทยก็คืออาหารคือสิทธิทางศีลธรรมของทุกคนที่เกิดมาบนโลกใบนี้ ถ้าตีความอีกหน่อยก็คงจะเป็นการที่ทุกคนเกิดมาอาหารเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารควรจะเป็นหนึ่งสิ่งที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้อย่างไม่มีข้อกังขาครับ โดยสรุปนะครับ คุณนอร์แมน บอร์ลอกได้สร้างคุณูปการอันยิ่งใหญ่และก็สำคัญในการพัฒนาเกษตรกรรมทั่วโลก บทบาทของเขาทำให้ใครหลายล้านคนรอดพ้นจากความอดอยาก และนี่คือคุณนอร์แมน บอร์ลอกขอบคุณครับ